ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ อาหารปลาช่อน ลูกปลาช่อนนะครับ สูตรพิเศษ เพราะ ใช้อาหารปลาดุกแล้วมันไม่ค่อยจะกินอาหารครับ ส่วนผสม ก็มี เป็น ปลาสดนะครับ ปลาสด แล้วก็ อาหารปลาดุกนะครับ ปลาดุกเล็ก 20 บาท สองตัวนี้ใช้ ทำได้ประมาณ ทำอาหารได้ประมาณ 4 กำมือ เยอะเหมือนกันครับ ตำให้ละเอียดครับ แล้วก็ใส่หัวอาหาร ปลาดุกเล็กลงไปเพิ่ม <coughs> ผสมกัน แล้วก็ใส่อาหารปลาดุกเล็ก นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ยังเป็นเม็ดอยู่ เดี๋ยวลองนะครับ ลองดู จะกินไหม อันนี้อายุประมาณ4สัปดาห์นะครับประมาณเดือนหนึ่ง ต้องค่อยๆโรย นะครับ งั้นไม่กิน